ทุกคนครับมีใครเล่นตั้งนานยังไม่เคยขึ้นร้อยดาวกันบ้างไหมครับ ถ้าคุณยังติดปัญหานั้นอยู่วันนี้ผมมีเทคนิคการขึ้นร้อยดาวด้วยตัวละครเอาเปรียบชาวบ้านแบบเอรันดอร์ใน patch ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ถ้ายังไม่ร้อยดาวบวกๆโอกาสโดนแบนน้อยมากและโกงแบบสุดๆเลยครับ วิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมจะเป็นแบบไหน รูนไอเทมพลังแฝงจะเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจครับแล้ววันนี้มาอยู่กับตัวละครเอาเปรียบชาวบ้านอย่างเอรันดอร์กันนะครับเดี๋ยวต้องบอกว่าวิธีการเดินเกมในการ combo ผมแนะนำทีเดียวในตัวเกมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงของเอรันดอร์ก่อนนะครับว่าเซตไหนที่เอาขึ้นร้อยดาวแบบง่ายๆได้บ้างนะครับ ซึ่งผมก็เอาขึ้นไปจริงๆอะนะฮะก็ต้องบอกนี้เอรันดอร์เนี่ยมันมีเซตประมาณ สองสาม เซตนะครับกับการไต่ rank ในช่วงที่ยังไม่ถึงร้อยดาวนะครับเซตแรกเนี่ยจะเป็นลงเอ้ยเขาเรียกว่าธนูตีเร็วนะครับในส่วนของรองเท้าเนี่ยถ้าคุณต้นเกมต้นเกมเขาเรียกว่าต้นเกมแบบไม่ได้โดนกดดันมาก ไม่มีตัว stun เยอะเนี่ยรองเท้า War Boot เนี่ยเร่ง damage ได้เร็วมากนะครับตีเร็วเร่ง damage ดูดเลือดเล่นง่ายสุดๆไปเลยนะครับการออกไอเทมของเอรันดอร์ต้องบอกนี้ว่า key item ของมันเนี่ยจะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับก็คือธนูฟาร์ม ทารอนเอาไว้ตีเร็วดูดเลือดตีแท้งนะครับแล้วก็ดาบคิในส่วนของรองเท้าก็สลับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์จะเป็นรองเท้าเกราะรองเท้ากันซีซีรองเท้าตีเร็วแล้วแต่อยากฟาร์มเร็วรองเท้าตีเร็วอยากจะเล่นแบบปุถุชนคนธรรมดาฟาร์มแบบสบายๆเป็นมือใหม่แนะนำว่ามือใหม่ออกรองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับแล้วก็พอออกของ สี่ ชิ้นนี้เสร็จ ชิ้นที่ห้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ความต้องการของคุณแล้วว่าคุณต้องการอะไรนะครับถ้าคุณต้องการเลือดเพิ่มตี slow ศัตรูนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามี damage เพิ่มเติมแบบจุกจิกดุกดิกให้ออกเป็น Frost Hammer นะครับในชิ้นที่ ห้า เราก็จะ safe รอดตายได้มากขึ้นเพราะมันบวกเลือดแล้วก็ตี slow ศัตรูได้มากขึ้นช่วยทีมได้ช่วย solo queue เองก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณมองว่าคุณยังขาดระยะการโจมตีอยู่เพราะในเกมนั้นเนี่ยศัตรูมันแบบตีไกลเหลือเกินระยะไกลเหลือเกินตีไม่เข้าไม่อยากเข้าไปนัวในวง fight ออก Eclipsing Bow มาในชิ้นที่ห้าเนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกมด้วยคือถ้าคุณเกมนำห้าชิ้นแรกคุณออกแบบนี้ได้เลย ส่วนถ้าคุณเกมตามแล้วคุณดันไปเจอแท้งหนักๆแล้วคุณตีไม่เข้า ผมแนะนำว่าชิ้นที่ห้าเนี่ยให้ออกเป็น Morning Star เลยนะครับเพราะว่าเราต้องเจาะแท้งเราต้องตีแท้งให้ได้นะครับอันนี้ก็คือความต่างว่าถ้าเกมนำออกประมาณนี้ได้เลย ส่วนถ้าเกมตามเจอแท้งให้ออกเป็น Morning Star นะครับ อ่า ประมาณนี้ ในส่วนของเกมตาม เอ้ย ในเกมนำเนี่ย เราจะออกอะไรก็ได้ ชิ้นที่หกเกาะเกิดก็ได้นะครับ Frost Ham ก็ได้ ดาบแดงยังได้เลยครับ ถ้าคุณเฟี้ยวพอ นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมเอรันดอร์ใน patch นี้นะครับ <coughs> เรียกได้ว่าตามสถานการณ์ ในส่วนของรูเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังจะเป็น Rage Spirit Dragon Claw นะครับ เซตนี้ครองใจผู้เล่นเอรันดอร์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว <laughs> ตีเร็ว cri เจาะเกราะนะครับ พลังแฝงยังเหมือนเดิมครับ เร่ง damage เจาะเกราะแล้วก็ <coughs> เป็นในส่วนของ Sacred Protection เน้นอึด บางคนอาจจะมองว่า หูพี่ ผมเคยเห็นบีบอสอะผมเห็นนักแข่งอะเขาออกแบบ เขาออกแบบนี่คือพี่ เขาออก Holy Summoner ผมต้องบอกนี้ คุณต้องช่ำครับ คุณต้องช่ำแบบช่ำเลยอะแล้วก็แบบหลบบึ๊บบับบึ๊บบับยิงได้เขาเรียกเร่ง damage ในจังหวะที่ดีแล้วก็แบบหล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 บไม่โดน skill แรงๆ ถ้าคุณไม่พิ้วขนาดนั้น คุณโดน skill ทีเดียวคุณตายนะครับ <laughs> เอรันดอร์มันบางสุดๆเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณไม่ได้พิ้วแบบบีบอสไม่ได้พิ้วแบบกิตงาย ออกเป็นโล่ก่อนเป็นมือใหม่อยากยังไม่เคยขึ้นร้อยดาวเนี่ยเล่นโล่ก่อนขึ้นร้อยดาวแล้วค่อยเปลี่ยนตามสถานการณ์ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าโล่เป็นพลังแฝงที่ดีสุดๆหนึ่งในพลังแฝงที่ดีสุดของเอรันดอร์แล้วนะครับเพราะงั้นออกโล่นะครับเชื่อผมรอดตายได้เยอะเลยประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมร้อยดาวไต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันอีกทีนะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันกับเทคนิคการเล่นยังไงให้ขึ้นร้อยดาวแบบง่ายๆสไตล์ป่านะครับแล้วก็มือใหม่ก็ดูดีนะครับมือเก่าก็ดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมมั่นใจว่าคุณดูจบใครที่ยังฟาร์มไม่ค่อยเป็นคุณฟาร์มเก่งขึ้นแน่นอนการฟาร์มของป่าเนี่ยจริงๆมันมีอยู่สามแบบนะครับแบบแรกคือเริ่มตัวเล็กตรงนี้แล้วเอาตัวเล็กข้างล่างแล้ว buff ฟ้าแล้วก็ไหลลงไปฟาร์มยาวๆนะครับกับอีกแบบก็คือเวทป่าศัตรูหรือว่าจะเริ่มจาก buff ฟ้าก็ได้สามอย่างนะครับเริ่ม buff ฟ้าเริ่มหลังป้อมกับเริ่มเวทเขาซึ่งเริ่มเวทเขามันจะ advance เล่นกับทีมนะก็เลยแนะนำอย่างแรกเลยผมแนะนำว่าให้เริ่มฟาร์ม buff ฟ้านะครับแล้วก็เริ่มตัวเล็กแล้วขึ้นไปข้างบนการฟาร์มนี้จะทำให้เรารวยเร็วที่สุดครับเพราะว่าพอเราเอา buff ฟ้าตายเสร็จปุ๊บเราจะเวลสองเวลสองเสร็จใช้ skill ได้บ่อยขึ้น damage ก็จะแรงขึ้นเคลียร์ creep ก็จะเร็วขึ้นนะครับการฟาร์มนี้มีข้อดีแบบนี้แหละครับแต่ก็มีข้อเสียคือถ้าฟาร์มแบบนี้มันจะฟาร์มสู้เริ่มตรงนี้ไม่ได้คือถ้าเราเริ่มหลังป้อมแล้วเอาตัวเล็กแล้วเอา buff ฟ้าเนี่ยการฟาร์มแบบนี้จะกันการโดนเวทป่าได้สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยแล้วคุณจะเข้าใจนะคือถ้าเราเริ่ม buff ฟ้าเสร็จปุ๊บเอาง่ายๆแล้ว มังกรเกิดนะครับมังกรเกิดเสร็จปุ๊บสมมติศัตรูเอามังกรเราไปแล้วมันวิ่งมาทาง buff ฟ้าเรามาส่องนิดนึงแต่ buff ฟ้าเราเสือกเกิดหลังจากที่มังกรตายอะครับจังหวะนั้นเราจะโดนเวทป่าได้ง่ายมากนะครับใน rank ร้อยดาวบวกๆหรือในงานแข่งส่วนใหญ่เขาจะเริ่มหลังป้อมกันมากกว่าเพราะว่าโอกาสโดนเวทมันจะน้อยกว่านั่นเองนะครับถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวเข้าใจเองนะครับ <laughs> โอเคหลังจากนั้นครับสมมติเราเริ่มฟาร์ม buff ฟ้าตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กแล้วก็ผมวิ่งมาแท็กกลางด้วยนะจังหวะนี้เพราะว่าการฟาร์มนี้จะทำให้ผมเนี่ยรวยเร็วที่สุดแล้วเอรันดอร์จำเป็นที่ต้องรวยเร็วที่สุดจะได้แบกทีมจะได้ทำ damage ได้แรงนะครับการแท็กกลางทำได้แต่ mage ต้องรู้งานแล้วเข้ามาดูด wave ป่ากับเราด้วยการฟาร์มนี้ทำให้รวยสุดๆเนาะเกมนี้ผมจบล่างก็เลยมารอบวกเนี่ยมาจ้าผม ulti เข้าไปเลยนะครับแล้วไล่ตีไล่ตีรอเขาใช้ skill หนึ่ง มึงใช้ skill หนึ่งไปตอนไหนเนี่ยเวนผมมองไม่เห็นมีใครมองเห็นไหมสงสัยมันจะใช้ skill หนึ่งตอนที่ผมแบบเลื่อนจอกลับมาพอดีมั้งคือต้องบอกนี้ skill สองของเอรันดอร์ครับสามารถที่จะล้าง skill หนึ่งมาจ้าหรือว่าไออีกาที่ warp ไปได้ล้างไปได้เลยล้าง skill สองก็ได้ล้าง skill อะไรก็ตามที่ปาออกไปได้หมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เลนบนเพื่อนโดนบวกสามตัวนะครับตายไปสามตัวเลยแล้วก็เอา objective ของศัตรูนะครับเอา objective เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเสร็จผมก็วิ่งเข้าไปเช็ค buff นี่เห็นไหม คือถ้าศัตรูเริ่มแบบที่ผมบอก อีกทีมเอา objective เสร็จแม่งวิ่งเข้าไปในป่าแล้วเสือกไปเจอแบบเนี้ยนะครับดันไปเจอดันไปเจอว่าแบบเอ้า buff ฟ้าเกิดนี่หว่าก็เวทแม่งเลยแล้วก็เดินออกมาแบบชิวๆนะแล้วก็หลังจากผมเวทเสร็จปุ๊บผมเห็นเลนกลางมันกำลังจะบวกนะเมื่อกี้ก็เลยกระโดดมานะครับซึ่งแท่นกระโดด ในป่าของอีกทีมอะถ้าคุณเจอผมแนะนำว่าให้ทุกคนใช้แท่นนั้นทันที ถึงคุณจะไม่มีความจำเป็นในการใช้ก็ตาม แต่มันสามารถที่จะ save ชีวิต offlane กับ mage ของคุณได้นะครับ หรือว่าเลน carry ของคุณก็ตามนะครับ เพราะงั้นควรที่จะเจอแท่นกระโดดสุดเสยวแล้วใช้ทันทีนะครับ แท่งหรรษานั้นคุณควรใช้ ไม่งั้นย้ำอีกรอบว่าทีมของคุณจะได้รับอันตรายนะครับ มันกระโดดไปมั่วซั่วนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ หลังจากบวกเสร็จครับ แนะนำเลยมือใหม่ก็ตามมือเก่าก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าคุณได้เปรียบแล้วคุณไปไล่บวกไล่ kill เขา คุณจะจนชิบหายเลยแล้วคุณก็จะแพ้ในตอนกลางเกม late game เพราะงั้นฟาร์มได้เสร็จต่อให้ได้เปรียบหรือไม่ได้เปรียบ timing blue เกิด creep เกิด ถ้าไม่ไปเวทป่าศัตรูกลับมาฟาร์มป่าตัวเองครับอ่ะประมาณนี้ ฟาร์มให้หมด ฟาร์มให้ทุกหลุม เลนล่างบวกกัน เลนล่างตีกันช่างแม่มันเลนกลาง creep เข้าไปเอาเลนกลางก่อนนะครับ เล่นยังไงก็ได้ให้เรารวยเร็วอย่างที่บอกเอรันดอร์ตัวนี้โกงทุก patch ไม่มี patch ไหนเลยที่แม่งโดน nerf จนไก่ เพราะงั้นฟาร์มแบบนี้ได้ทุก patch แน่นอนนะครับ พอไม่มีอะไรให้ฟาร์มเสร็จปุ๊บ เรามี timing ป่าเขาหรือต่อให้ไม่มีก็ตามนะ ถ้าเกมนั้นเกมตาม ก็แนะนำว่าไปส่องป่าเขาหน่อย ไปเวทหน่อยเนี่ยผมเวลเจ็ดนะครับ ผมเวลเจ็ดผมเวลแปดละในตอน สาม นาทีนะครับ เรียกว่ารวยมากๆ buff ฟ้าเขากำลังจะเกิดนะครับ รอเวทเลย ทันจิโร่กำลังวิ่งมามองใน minimap แม่งมาปิดกูสามตัวนะครับ แต่อย่างที่เห็นครับ ฉลามไม่มี buff ฟ้า เพราะงั้นมันจะดูอ่อนๆนะ ผมก็เลยมาไล่ตีมันนะครับไล่ตีมันไล่ตีมันทันจิโร่มาให้เขาเก็บงานครับ ประมาณนี้เห็นปะเวท buff เวทได้ก็เวทนะครับ จังหวะไหนถ้ามอง minimap แล้วเพื่อนไม่น่าจะมาช่วยก็ไม่ต้องเข้านะครับ ประมาณนี้ เออต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ไม่ใช่ rank ร้อยดาวนะ เพราะผมมาแนะนำเทคนิคขึ้นร้อยดาว อันนี้ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ดาวมั้งน่าจะไม่ผิดหรือ เจ็ดสิบแปด นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอา ไอ ดี ร้อยดาวมา มันก็ไม่ใช่เทคนิคการขึ้นร้อยดาวดิ มันจะเป็นเทคนิคไต่ร้อยดาวขึ้นไปอีก <laughs> นะ เพราะงั้น rank ประมาณนี้เจ็ดสิบเก้า ดาว ผมว่ามันเจอยัน เก้าสิบ ดาวอยู่แล้วอะนะครับ ผมโซโล่เกมนี้ ก็วิธีการเล่นประมาณนี้เลยครับ เวทเสร็จบวกเสร็จไม่มีอะไรทำเลือดลดฟาร์มต่อครับ น่าเบื่อไหมตัวละครน่าเบื่อไหมมันมันเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าคุณอยากจะดาวขึ้น <laughs> ผมต้องบอกเลยถ้าคุณอยากจะดาวขึ้นอะฉลามมาเวท คุณก็ไล่ตีมันไกลๆนะครับ เอรันดอร์ไม่ได้แพ้ฉลามไม่ต้องโลกไม่ต้องกดแข็งนะครับ เห็นไหม <laughs> ชิวๆครับ ฉลามนี่เป็นตัวฮาเลยถ้าเจอเอรันดอร์นะครับ เราสามารถจุกได้หลบได้ แล้วก็ไม่ต้องโลกไม่ต้องหล่น ตีๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมันทำอะไรเราไม่ได้ครับ ไม่มี buff ฟ้าจำไว้ฉลามที่ไม่มี buff ฟ้าเท่ากับตัวขยะเปียกนะครับ อืมแล้วยิ่งแบบเขาไปออกรองเท้าลด cooldown อะไรแบบนี้ด้วยนะโหเรากินฟรีอีสปอร์ตเลยนะครับแล้วเนี่ยเอรันดอร์เล่นคล้ายๆกับป่า offlane คือเราเอา objective ทุกตัวนะครับ เวทเขาทั้งหมดนะครับ เอาทุกชิ้นเอาทุกอย่างนะฮะเอาได้เสร็จปุ๊บ ก็ไปดันต่อ ดันต่อเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรทำแล้วมอง minimap เอ้ยอีกทีมหายหมดเอ้ยมันจะมาฆ่าเราหรือเปล่า ก็ถอยกลับแค่นี้เองเห็นไหมฉลามเวลเจ็ดผมเวลสิบมันจะสู้เราได้ยังไงครับ ไม่มีทาง buff ฟ้าก็ไม่มีนะครับ กลายเป็นขนมหวานทะเลเนี่ยอันนี้ถ้าเขาจะเล่นกับเราเราก็ไล่ยิงตายหมดครับ เพราะว่าห่างกันสามเวล บางคนบอกอุ้ยพี่เกมนำขนาดนี้มันก็โชว์ได้ดิมันก็บอกได้ดิว่ามึงแบบไล่กด เริ่มต้นเวลหนึ่งเท่ากันนะไอสัตว์นะครับ ผมชอบเจอคอมเมนต์แบบนี้ เออเวลสิบไล่กดเวลเจ็ดก็ทำได้ดิ ผมไม่ฟาร์มมั้ง ผมถามก่อน กูไม่ฟาร์มมั้ง กูเริ่มมากูเวลสิบอีกทีเวลหนึ่งมั้งนะครับ <laughs> งงนี่ นะ คือคุณทำไงก็ได้ให้คุณได้เปรียบเขาอะเอาเปรียบเขาให้ได้มากที่สุดอะฟาร์มไปเลยหาเงินไปเลยเนี่ย creep เกิด buff ฟ้าเกิด buff แดงเกิดก็ไล่ไถฟาร์มไปนะครับ อย่าให้ผมเห็นนะคอมเมนต์ที่แบบอุ้ยเวลนำก็เก่งดีวะเอ้า แล้วเริ่มมากูเวล กูเวลสิบหรือไงมึงเวลหนึ่งนะฮะ งงไอ้สัตว์ ตรรกะบงชีพหาย อืมเนี่ย creep กลางเข้าเอาจริงเราไปแท็กกลางก็ได้นะ หรือว่าถ้าอยากจะฟาร์มแบบไม่โผล่หัวก็ทำได้นะครับ แต่เลนล่างบวกนะ เอาจริงแบบเนี้ยเราเลือกได้นะว่าจะฟาร์มไปเรื่อยชิวๆหรือว่าจะไปบวกไปช่วยเพื่อนนะครับ จังหวะนี้ผมว่าเอ้ยเดี๋ยวกูค่อยไปเป็นฮีโร่แล้วกันแต่แบบหยานแม่งฮีโร่หนักกว่ากูอีก <laughs> หยานแม่งฮีโร่หนักจัดนะฮะ เออหยานแม่งไล่ยับเลยนะสิบหกสิบครับ rank เจ็ดสิบเก้าดาวมัน kill กันเยอะจังวะ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แล้วผมฟาร์มไป แล้วเงินผมห้าพันหกนะครับ เงินห้าพันหกละหกนาทีหกนาทีห้าสิบ ตังไหลรัวๆ มันไม่ชอบโจ๊กเหรอ ตัวอะไรวะไม่ชอบโจ๊ก อ๋อโจ๊กมันโดนกระทืบได้ง่ายไงฮีโร่พวกนี้ แล้วก็พยายามไปส่อง buff ครับเห็นไหม ผมจะส่อง buff ศัตรูเสมอนะครับ คือผมบวกไม่ได้ขึ้นบ้านไม่ได้ ผมก็จะหาเล่นในป่าละนะครับ เพราะยิ่งเราเวทป่าศัตรูเงินหาย creep หาย buff ฟ้าหายไปได้มากเท่าไหร่เรายิ่งสบายเนี่ยโผล่มาตัวนึงขอโชว์ซะหน่อยช็อตโชว์ช็อตโชว์เรียบร้อยครับคิวเสร็จกลับมาสามตัวเพื่อนเหมือนจะมาปิดนะ อันนี้ผมกดแข็งรอเลยคิดว่าน่าจะรอดปะวะนี่มีโอ้โหรีเลียมแล้ว เอาจริงปะถ้ามันแบบไม่อยากฆ่าผมขนาดนั้นน่ะ ก็น่าจะได้นะเว้ยทำไมมาจ้ามันเฟี้ยวจังวะ <laughs> เอาจริงผมไม่คิดว่าผมจะตายช็อตเนี้ยผมว่าเออเราเล่นได้สบายเราไปไล่คิวแล้วเพื่อนเราก็วิ่งมาปิดด้วยนะครับ เราไม่น่าจะเป็นอะไร แต่กลายเป็นว่าเราตายครับ เราสู้ไม่ได้อันนี้คำนวณ damage ผิดไปเยอะเลย โอ้ หรือว่า หรือว่ามาจ้ามันตึงวะ อันนี้ผมพลาดเองนะ เนี่ยเงินผม หกพันหกร้อยสิบ บาทนะครับ ป่าเขาเงิน สี่พันหกร้อย นะฮะ เท่ากับว่าผมตายไปตัวหนึ่งปล่อยให้เขาฟาร์ม เงินผมนำ สองพัน นะครับ ในเวลาแปดนาทีนำ สองพัน คือถ้ากูไม่ตายน่าจะเงินนำประมาณ สามพัน มั้ง เออ ก็ฟาร์มไปต่อครับ ไม่ต้องรีบ เพราะอย่างที่บอกว่าฉลามสู้เอรันดอร์ไม่ได้ ถ้าคุณใจเย็นพอนะ เจอฉลามพยายามแบบค่อยๆตีมันกระโดดเข้ามาหลบสกิล หลบวิบวับปึ๊บปั๊บ หลบผัก หลบผักประมาณนี้นะครับ เราจะเล่นง่ายนะ แล้วก็ จากนี้ก็คือการแยกดันการฟาร์มมี creep เลนไหนเราก็ไปแยกฟาร์มแยกดันแลกบวกไปประมาณนั้นแหละนะครับ การเล่นเอรันดอร์จริงก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น combo เอรันดอร์ก็ใช้สกิลสองล้างสถานะศัตรูที่ยัดเข้ามาใส่หน้า ถ้าเป็น projectile นะ ก็ยืนตีไปยืนตีไปเรื่อยมันออกไม่ได้นะยืนตีไปไล่กดไป creep เลนกลางจะเข้าก็เดี๋ยวก็ไว้ให้ creep มันดันแล้วไปบวกก่อนนะครับ เหมือนเพื่อนอยากจะบวกเหมือนเพื่อนอยากจะบีบ สกิลสอง last shot สกิลสองเราสามารถใช้พุ่งสกิลหนึ่งแล้วกดสกิลสองเดินหน้าไปสกิลสองมันตามเราไปนิดนึงนะเอาไว้ last shot ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องล้างสถานะอย่างเดียวนะ ประมาณนี้นะครับการเล่น ฟาร์มหาเงินแยกดันตีปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กไปต่อมาการทำ combo นะครับสำหรับใครที่อาจจะแบบไม่เข้าใจว่า combo ยังไงนะครับยิงยิงฉลามเจ๊ะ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  combo เอรันดอร์เนี่ยจริงๆผมมี combo เดียวเลยครับซึ่งพูดในทุกคลิปแต่ไม่รู้คนดูจะจำได้หรือเปล่าคือ combo ดักพุ่มของเอรันดอร์นะครับการดักพุ่มของเราเนี่ยจะยืนอยู่ในพุ่มถ้าศัตรูเดินเข้ามาเราจะตีหนึ่งทีพุ่งสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีกับสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีเปิด ulti ตีหนึ่งทีตาม ulti ตีหนึ่งทีกดสกิลสองตีหนึ่งทีตามสกิลสองตีหนึ่งทีนะครับอันนี้ผมพูดช้าแล้วนะไม่งั้น combo ปกติจะเป็นตีหนึ่งทีพุ่งสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีกับสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีเปิด ulti ตีหนึ่งทีกับ ulti ตีหนึ่งทีกดสกิลสองตีหนึ่งทีแล้วใช้สกิลสองตีอีกหนึ่งทีนะครับ <laughs> ก็จำได้ก็จำไปเมื่อกี้ผม slow ไว้แล้วนะ เมื่อกี้ผมใจดีแล้วนะนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับศัตรูเดินมาก็ตีหนึ่งทีพุ่งสกิลหนึ่งกับสกิลพุ่งสกิลหนึ่งตีกับสกิลหนึ่งตี ulti ตีกับเนี่ยสกิลสองวนไปสกิลสองล้างกระสุนทอนได้ด้วยนะครับ ก็ค่อยๆเล่นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องรีบอะไรนะครับการเล่นเซตไอเทมเหมือนกันเซตไอเทมที่ผมเล่นในตอนนี้จะเป็นเซตไอเทมสำหรับการ ไล่กดในช่วงต้นเกมนะครับต้นเกมกลางเกมเราจะเล่นเป็นเซตแบบนี้ในส่วนของ late game เราอาจจะต้องเปลี่ยนเซตไอเทมนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นเกมถ้าเราออกธนูตีไกลครับมันก็จะไล่ตีไล่กดศัตรูได้แล้วก็ได้ kill ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนโดนก็มาช่วยเพื่อนตีนะครับ ประมาณนี้ อีกทีมก็โอเคอยู่นะเล่นเด้าฉันนะครับจริงๆมันชื่อเตียวเซียนแต่ชื่อมันอ่านว่าเด้าฉันจะจะ <laughs> เด้าชันนะฮะ เล่นดีอยู่ผมรำคาญตัวเอรันดอร์มันรำคาญพวกสกิลที่แบบวางลงบนพื้นนะครับพวกอลิสพวกเตียวเซียนในตอนกลางเกม late game เนี่ยน่ารำคาญมากครับ แล้วก็ ถ้า combo เล่นปกติก็เป็นแบบเนี้ยสกิลหนึ่งตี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 กดสกิลสองหลบอะไรเงี้ยนะฮะก็มันเป็นสกิลที่เอาไว้เรียก skill play ไล่กดดันศัตรูตามสถานการณ์มากกว่าส่วน combo หลักก็อย่างที่บอกดักพุ่มตีหนึ่งทีพุ่งสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีกับสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีเปิด ulti ตีหนึ่งทีกับ ulti ตีหนึ่งทีใช้สกิลสองตีหนึ่งทีกับสกิลสองตีอีกหนึ่งทีจบแค่นั้นนะครับ ทำไมมันจำยากอะไรกันง่ายอย่าตายใช่ไหมคนดูใช่ไหมคอมเมนต์กันมาหน่อยใช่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 พี่ใช่ใช่ใช่ <laughs> โอเคกดดันได้ครับ อ๋อเจ็บนะเนี่ยอันเนี้ย แล้วข้อเสียของสายนี้เลยอย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเราเล่นเป็นสายนี้แล้วเนี่ยเวลาที่เราเจอแท้งหนาๆจริงๆเนี่ยเราตีไม่เข้าครับ เราตีไม่เข้าเราตีอดูอินไม่เข้าเห็นไหมก็ถ้า late game แล้วเราช่ำพอเนี่ยชิ้นที่หกให้ออกเป็น Morning Star นะครับเอาไว้ตีครับแต่ว่าถ้าต้นเกมเกมนำแบบนี้ออกเป็นเกาะเกิดก่อนก็ได้นะครับได้ใช้เกาะเกิดแล้วเกิดมาเล่นต่ออะไรเงี้ยเออมันก็ใช้คำว่าแล้วแต่สถานการณ์เกมไปแล้วแต่สถานการณ์เกมไป
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
อ่ะแล้วนี่กูขายดาบไปขึ้นฟอร์สแฮมอ่าในส่วนของฟอร์สแฮมบอกไงดีวะ ฟอร์สแฮมเนี่ย เล่นได้นะครับกูเล่นแล้วกูลืม <laughs> ฟอร์สแฮมเล่นได้แต่ว่าใช้คำว่าอะไรดีอ่ะมันเอาไว้ตี slow ครับตี slow เร่ง damage กับตัวบางๆอ่ะดีแต่ว่าตีแท้งไม่เข้าเหมือนกันนะ ตีแท้งไม่เข้าเหมือนเดิมอืม คนจริงเขาไม่ออกเกาะเกิดกันหรอก <laughs> เมื่อกี้กูเพิ่งบอกออกเกาะเกิดจะลืมลืมว่าตัวเองเล่นอะไร <laughs> โทษที คลิปนี้อ่านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง หลับไปตื่นนึงจำไม่ได้เลยเจ้แต่สิ่งที่ถูกต้องน่าจะเป็นเกาะเกิดนะคนดูเออสิ่งที่ถูกต้องจะเป็นเกาะเกิดมากกว่านะครับ ตีอะแจ๊ะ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 ไปจริงๆต้องบอกเลยว่าป่ามันเป็นตำแหน่งที่เล่นสำหรับผมนะใช้คำว่าสำหรับผมแล้วกันมันเล่นง่ายแต่มันน่าเบื่อเพราะมันต้อง ไปเล่น timing นู่นไปเล่น timing นี้ไป punish last objective อะไรเงี้ยนะครับผมเลยช่วงนี้ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเล่นป่าเท่าไหร่ผมว่าเล่น off มันสงบสุขกว่านะครับ ต้องไปบวกไปเดินเติมเลนไปวิบวับปุ๊บปั๊บปิ๊บตับไอ้เชี่ยกูมองไม่เห็น อืมนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละนะครับ ฉันจากไปให้มันออกมาหยานบอก หยานเรายังไม่มีมุลานะเราบางทีเขาอาจจะลืมนะครับเราอาจจะพิมพ์ไปบอกเขาได้นะว่าแบบทันจิโร่ เธอน่ะ <laughs> ลืมมุลาหรือเปล่านะครับอืม มุลาต้องมาแล้วเพราะว่า ulti ทันจิโร่จะช่วยให้แบบเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วยิ่งเราออกมุรามาสะมันก็ยิ่งเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ได้มากขึ้นเท่ากับว่าตัวแท้งจะเป็นกระดาษต่อหน้าทันจิโร่นะครับ แล้วเวลสิบห้าแล้วด้วยเงินผมหมื่นสองอะนำฉลามป่าเขาที่รวยสุดไป สี่พัน นะครับ นำไม่เยอะเอ้ยประมาณ สามพัน กว่านะครับ สามพัน เกือบ สี่พัน เว็บล่างดันแล้วเนี่ยเวลาเราเดินอ่ะเวลา combo เดินก็เหมือนกันเอรันดอร์ถ้าใช้ skill อะไรไป skill หนึ่งแล้ว skill อื่นมันจะไม่มีผีเสื้อนะครับเพราะงั้นก็ใช้เดินได้ครับ ulti พุ่ง skill สอง skill หนึ่ง ตีปกติเลยฉลามทำอะไรไม่ได้สักอย่าง <laughs> ชิลนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาผมใช้ผมกด skill สองแล้วพุ่ง skill หนึ่งเพราะถ้าเราพุ่ง skill หนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วเราไปกด skill อื่นมัน มันใช้ต่อไม่ได้อะนะครับ skill เคลื่อนที่ของเราคือกดสองให้สองมันติดผีเสื้ออยู่แล้วก็พุ่ง skill หนึ่งไปอะไรเงี้ยมันจะเดินเร็วแต่ถ้าเดินเร็วสุดคือ ulti พุ่งแล้วก็สองพุ่ง ulti กระโดดตาม ulti แล้วก็ skill สองแล้วพุ่ง skill หนึ่งนะครับมันจะเป็น combo ที่เดินใช้กันทุกคนแหละ โอเค ประมาณนี้กับการเล่นเอรันดอร์ใน rank Supreme เจ็ดสิบ กว่าดาวจำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ชนะต่อเนื่องมาทุกเกมใช้เทคนิคการฟาร์มแบบนี้นะครับ ก็ผมมองว่าร้อยดาวตอนนี้ขึ้นค่อนข้างจะง่ายแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยขึ้น ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วด้วย เพราะมันอยู่ในช่วงแบบกลางๆ season ท้ายๆ season แล้วป่ะ ใครยังไม่เคยขึ้นก็เอาเทคนิคฟาร์มง่ายๆแบบนี้ไปลองฟาร์มดูได้นะครับ ก็คุณก็จะเป็นร้อยดาวท้าย season เอ๊ะแต่ก็เป็นร้อยดาวเหมือนกันไม่ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ <laughs> ชิวชิวประมาณนี้นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากดูกันด้วย เอ้ยกูกดมาดูนี้ทำไม เอ้ยเจอกันนะ